สวัสดีค่ะ ก็ชื่อนางสาวอิสยาวงศ์นเรศนะคะ แล้วก็นี่นายพระดลเพียรพิชยพงศ์ค่ะ พวกเรามาจากทีม FITSVER ค่ะ ของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ โดย FITSVER นะคะก็เป็นแอปนะคะที่ช่วยสร้างแรงจูงใจในการออกกำลังกายนะคะ โดยการใช้ตัวรูปร่างของน้องทามากอจิอะค่ะ ที่จะช่วยสร้างแรงจูงใจ ซึ่งน้องตัวนี้ชื่อว่ากูกูล่าค่ะ เราก็จะเก็บข้อมูลพื้นฐานทางด้านสุขภาพไม่ว่าจะการนอน การนอนหลับหรือว่าอัตราต่างๆนะคะ แล้วทีนี้ก็จะมาประมวลผลเป็นแผนสุขภาพเฉพาะบุคคลค่ะ โดยเรานะคะจะเริ่มทำแพลตฟอร์มโดยเจาะไปที่งานมาราธอนเป็นที่แรกก่อนค่ะ
ครับ ในช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับ เราจะเห็นว่ากระแสมาราธอนหรือกระแสการออกกำลังกายเนี่ยตกลงไปมากเลย คนเลือกที่อยู่บ้านมากกว่ากัน ซึ่งเราอยากจะให้แอปของเราเนี่ยเป็นตัวช่วยที่จะปลุกกระแสให้คนหันออกมาวิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ซึ่งผมก็อยากจะขอฝากน้องกูคูล่านี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ